เสี่ยงดวงลุ้นโชคกันหน่อยไหมครับ ครั้งละ20เท่านั้นเองครับ พี่ มารับโชคหน่อยไหมพี่ ครั้งละแค่1แบงค์เขียวเท่านั้นเองนะ สนใจไหมครับพี่20แลก100พี่จ่ายผมมาแค่20แต่ถ้าพี่หยิบได้แบงค์ร้อยอ่ะพี่ก็เอาไปเลย
เฮ้ยน้องแน่ใจเหรอชวนพี่เล่นอ่ะพี่อ่ะคนดวงดีนะเว้ย
ถ้าพี่ดวงดีอ่ะก็เอาไปเลยครับ
หาได้ไอ้น้องนี่ไม่รู้จักคนดวงดีซะแล้ว อ่ะ20นะแล้วเล่นไงอ่ะ
เดี๋ยวพี่มายืนข้างๆผมตรงนี้นะครับและพี่ก็มือล้วงไปตรงนี้แต่พี่ห้ามมองนะ
ได้
เดี๋ยวผมให้สัญญาณและพี่ล้วงได้เลยนะครับ
โอเคเอายัง
ล้วงได้ครับ
เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะเนี่ย แบงค์ร้อยตั้งเยอะทำไมหยิบได้กระดาษวะ น้องพี่ขออีกรอบได้ปะสงสัยเมื่อกี้เนี้ยพี่ลืมท่องคาถาประจำตัว
ได้ครับพี่จะกี่รอบก็แล้วแต่พี่เลยครับผมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวรอผมให้สัญญาณนะ ล้วงได้เลยครับ
อะไรนะ คราวนี้แหละได้แน่ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยทำไมได้กระดาษอีกแล้ววะ แบงค์ร้อยก็มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมหยิบได้กระดาษอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยสงสัยวันนี้ลืมพกดวงมาจากบ้าน
โอ้ น่าเสียดายจังเลยนะครับพี่ แต่ผมว่าถ้าวันนี้พี่ไม่มีดวงอ่ะ เลิกเล่นก่อนก็ได้นะครับ
เฮ้ย ลงเลิกอะไรกันพี่อ่ะเป็นคนไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆหรอกน้องพี่เนี่ยเป็นคนดวงดีพี่ไม่ยอมหรอกเนี่ยมันเพิ่งเริ่มต้น
งั้นก็แล้วแต่พี่แล้วกันครับผมไม่ขัดลาภพี่หรอก
อ่ะ50เนี้ยพี่ขอ3รอบได้ไหม
โอ้พี่
จ้า ทั้งเนื้อทั้งตัวพี่เหลืออยู่แค่เนี้ยพี่เล่นไปตั้ง2รอบแล้วนะหยวนๆให้พี่หน่อยละกัน50เนี่ย3รอบอ่ะ
ก็ได้ ผมเห็นว่าเป็นพี่นะเนี่ยผมให้เป็นกรณีพิเศษละกัน
ขอบใจมากน้อง
นะ
เอานะ เอายัง
หยิบได้ครับ
ใบนี้แหละ เฮ้ยอะไรวะ อันนี้แน่เลย เฮ้ยยังไม่ใช่อีก ครั้งนี้ต้องได้ ใบนี้แหละ เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยวันนี้มันเป็นวันสวยอะไรของกูวะ นี่กูก้าวขาไหนออกจากบ้านวะเนี่ย
เล่นอีกไหมครับพี่
เฮ้ยมีลมเล่นแล้ว ใส่ยืนครับเทวดาแน่เลยกูต้องไปรดน้ำมนต์9 วัดแล้วมั้งเนี่ยสวยชิบป่งเลย
เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคไหมครับ20แลก100ครับ